สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอารีรัตน์ นุ้ยสอน นักศึกษาชั้นปีที่ 2 สาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต วันนี้ดิฉันมีเครื่องทำขนมสมัยโบราณ มาแนะนำให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ทราบกันนะคะ สำหรับเครื่องทำขนมโบราณชิ้นนี้ เรียกว่าเครื่องโม่แป้งโบราณ หรือครกหินโบราณ ที่เริ่มจางหายไปจากครัวไทย เครื่องโม่แป้งโบราณทำจากหินหลายขนาด ใช้สำหรับโม่แป้ง สำหรับรูที่ใส่แป้งไปพอประมาณ พร้อมกับส่วนผสม และหมุนแบบนี้เพื่อให้แป้งละเอียดและไหลลงมาด้านล่าง ส่วนรูด้านล่างที่เป็นวงกลมรอบๆ ใช้สำหรับรับแป้งที่โม่ออกมาจากด้านบน เครื่องโม่แป้งนี้ใช้สำหรับโม่แป้งทำขนม เช่น ขนมเปียกปูน ขนมครก ขนมเทียน ขนมสอดไส้ เป็นต้น ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันก็มีเครื่องโม่แป้งโบราณมาแนะนำให้ทุกท่านได้ทราบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ